สวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับมื้อนี้ได้ขนมจีนน้ำยาตีนไก่ มาเลยครับบัดนี้แซ่บๆเหมือนกัน
แซ่บครับ
มื้อนี้ตีนไก่ เอาเลยเฟรม
อืม
ส่วนรส หมุนๆๆเอา คำใหญ่ๆ
อืม
เป็นได อืม อืม
คำแรกเส้นคำสองตีน
ผัก มันย่างหลายเลยผัก อืม คุณ ขนมจีนเส้นเส้นสด
อืม
อืม แซ่บ
ของมักอยู่ในตีน
อืม ผักกับกระไรยัง
อืม อืมผักชี
อืม พี่บักทั่วก็มี
แต่ก่อนเพิ่นมักมากเลยเนี่ย
ผักชีบ่
ประมาณ
ชีลาว ใส่แกงอ่อมหอมหอม นี่มะเขือ ม่วง หน่วยหน่อยจัง
กินอวบๆเลย
นี่เลือดไก่บ่มักเพิ่ม
หืม
เลือดไก่
บ่ปานใด
จะหน่อยว่าตับตับตับนะ
อืม
เห็นเลือดไก่เพิ่ม โอ้ อืมไอ้ตัว ใบเมืองหลัก คนไทยอื่น บางห้องอื่นผักอีตู
อืม
กำลังพอดีเนาะบ่เผ็ดเนาะ
ครับ
แซ่บ มินิมเป็นคนเฮ็ดน้ำยาเก่า
อืม
ฝีมือมินิม เรามักเฮ็ดอาหารตัวมินิม แนวกินเก่งเฮ็ดกินแนวกินเก่ง
อืม เฮ็ดแซ่บ
อืม แซ่บพร้อม
อืม หอม หอมใบเตยบ่คาวครับ ปกติยามแฟนกินเลือดมันสิคาว
อืม
มันเลยบ่ค่อยมัก
แล้วแต่ผู้เฮ็ดได้บางเทื่อ เขาเจ้าเฮ็ดบ่นี่ก็คาวเลือด อืม คำใหญ่เลย เพียมหู
อืม
อืม
โอเค เมนูเจนตีนนี่เฟรมมัก
อืม เฟรมกินง่ายเหรอ กินหยังก็ได้
อืม เฟรมบ่แม่นคนเลือกกิน
อืม กินง่ายดีเฟรม หืมกินอย่างนึง
อืมพอเอาตัว
พอบ่
โปรตีน
อืม อืมนี่นะ
ตีนไก่เปื่อยได้ดี อืมตับเผ็ด
ได้เส้นแบบ บีบสดๆไหมเนาะ
ครับ
มันจึงเหนียวนุ่มในขนาดนี้
แบบ
บีบแบบบีบบีบเองอะ
เงินสด
อืม
ปากเฟรมมันแผลว่ะก็แสบๆ
กัดปากเจ้าของบ่ แสบปาก
อืมมันแสบข้างๆนะ
นะอืม อืม เส้นเบิดก่อน <laughs> แซ่บแฮง
อืม ลืมหมกถั่วงอก
<laughs> เดี๋ยวบ่เห็นบ่ <laughs> นี่เด้ หัวผักก็มีหอม ผักหลายโพดบ่รู้สิกินอันใด
อืม อืม
เกลี้ยงเหลือแต่ผัก
เบิด
แซ่บแฮง ไปกินอิ่มแล้วก็สิพากันไปเนาะแซ่บแฮงอ่ะไอ้เฟรมปิดคลิปมื้อนี้
สิไปเลยครับ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่นิ่มนั้นนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ